วันนี้มี ญาติญาติมาหาจากชัยภูมินะคะ แทนแทนแทน สวัสดีค่ะ <laughs> คุณป้านะคะป้าเพียร พี่สาวแม่นะคะ คนนั้นใครนะอุ๋งอิงใช่ไหมอุ๋งอิงนะคะ เป็นหลานนะคะ หลานอันนี้ตัวเล็กนี่แม่อุ๋งอิงนะคะหนุ่งหนิง วันนี้ทุกคนมาเยี่ยม ครอบครัวเราที่เพชรบูรณ์ อันนี้พี่นิดนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องพอดีไม่ได้รายการทีวี <laughs> คุณยายน้อยอ่ะ ขอดูเค้กหนุ่งหนิงหน่อยสิ
โอเค เอาเค้กอันไหนล่ะเค้กมันมีสองแบบ
เอาอันไหนก็ได้ที่แบบว่าไอ้เนี่ย
มีเค้กมะพร้าว อันนี้เค้กอย่างนะเค้กมะพร้าว
อันนี้เค้กมะพร้าวสตอจากชัยภูมินี่พี่นิดนะคะ น้องอุ๋งอิง น้องอุ๋งอิงหันมาดูกล้องหน่อยลูก <laughs> อันนี้ขับรถมาจากชัยภูมิเลยนะคะ นี่ของฝาก หน่อไม้
ไปซื้อยังสิ มันปนกันกับอันนี้ เอาอันนี้มาตำเจียว อันนี้
ป้าหันมาหน่อยเด้ฮัลโหลถ่ายคลิป YouTube <laughs> หนูแนะนำตัวหน่อย หนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่ออุ๋งอิ๋งค่ะ
อยู่ชั้นไหน
ชั้นป.2 ครับ1/2ค่ะ
ป.2/2เอ๊ะเดี๋ยวนะ ต้องเรียกว่าป้าหมูหรือว่ายายหมูนะ แม่บอกหรือยัง เรียกว่าป้าหรือยาย
ยังไม่บอกเลย
ต้องเรียกว่าป้าเนาะใช่ไหมเออเพราะว่ายายคือคนนั้นเนาะใช่ไหมเออ
นานทีปีหนจะมีญาติมาเยี่ยมเยียน ก็รู้สึกอบอุ่นไปอีกแบบนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลย